สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นี่ค่ะเรามา กินขนมกันนะคะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะ Apfelstrudel นะคะ mit Sahne und Eis ค่ะ มันก็คือ apfelstrudel ขนมที่เอาไปอบนะคะทำไส้เป็นแอปเปิลนะคะ เราก็จะ ทานหรือว่ากินกับ ครีมแล้วก็ ไอศครีมก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะกิน กับ ซอสวานิลาก็ได้นะคะ หรือที่เยอรมันเขาก็จะเรียกเป็นวานิลาโซสนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ ใส่ครีมเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ ไอศครีมวานิลานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อบออกมาจากเตาร้อนร้อนๆเลยนะคะ แต่ว่าปุยไม่ได้ทำเองนะคะ นี่ซื้อมาค่ะ แบบแช่แข็งแล้วเราก็ เอามาอบเองค่ะ อันนี้ทำไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ มีของหวานมาฝากนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน